ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม การต่อสู้ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ค่ะ การต่อสู้ครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกเผ่าพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นทวิบาทจตุบาทหรือสิ่งมีชีวิตรูปร่างมนุษย์ทุกคนต่างส่งเสียงคำรามและปลดปล่อยความกล้าหาญครั้งยิ่งใหญ่ออกมา ร่างกายของซูผิงขยายใหญ่ขึ้นหลายล้านกิโลเมตรเขารวบรวมพลังของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดและพุ่งเข้าหาเต๋าสวรรค์สูงสุดในทันที เมื่อได้ยินเสียงตะโกนของสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนและเห็นความแข็งแกร่งจากการรวมตัวของสิ่งมีชีวิตหลายแสนล้านมารดาแห่งความโกลาหลก็ตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก เธอจ้องไปที่ร่างอันใหญ่โตมโหฬารของซูผิงอย่างว่างเปล่าฉากนี้อยู่เหนือความคาดหมายของเธอมีแผนการมากมายที่เธอตั้งใจจะใช้สังหารเต๋าสวรรค์สูงสุดและซูผิงเป็นเพียงทางเลือกที่แทบจะไม่มีโอกาสทำสำเร็จได้เลยด้วยซ้ำในความเป็นจริงเขาเป็นเพียงเบี้ยที่ใช้แล้วทิ้งของเธอการเคี่ยวเข็นให้ซูผิงแข็งแกร่งขึ้นก็เป็นเพียงความต้องการที่จะให้เขารวบรวมพลังเทพแห่งความโกลาหลกลับคืนสู่ร่างของเธอเท่านั้น อย่างไรก็ตามความผูกพันตลอดหมื่นปีที่ผ่านมาของเธอและเขามันไม่ใช่ช่วงเวลาสั้นๆเมื่อมาถึงจุดนี้ความพ่ายแพ้ของเธอเป็นสิ่งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้แล้วและความคิดทั้งหมดในสมองของเธอก็ดูเหมือนจะถูกตัดขาดโดยสมบูรณ์ ดังนั้นเมื่อความหวังในการรอดชีวิตของเธอหมดลงความเห็นอกเห็นใจและความผูกพันซึ่งเธอหลงลืมไปนานก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเธอกระตุ้นให้ซูผิงและบรรพชนคนอื่นๆหลบหนีโดยไม่จำเป็นต้องตายอย่างไร้ประโยชน์ที่นี่ เพราะต่อให้สู้ต่อไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา แต่ณเวลานี้ซูผิงเลือกที่จะอยู่ต่อ เลือกที่จะสู้ ความจริงนี่เป็นเหตุผลที่เธอสร้างเขาขึ้นมา แต่ในเวลานี้เธอกลับไม่เข้าใจว่าเหตุใดเธอจึงรู้สึกเจ็บปวดอย่างถึงที่สุด ฆ่ามันอากก ซูผิงกำหมัดแน่นเสียงคำรามของเขาดังก้องไปทั่วโลกความโกลาหลสั่นสะเทือนราวกับจะพังทลายลงในทันที พลังหลายล้านเส้นที่รวบรวมจากสิ่งมีชีวิตบนเรือรบเชื่อมต่อกันอย่างวุ่นวายภายในร่างของซูผิงในขณะนี้เพียงฝ่ามือข้างเดียวของเขาก็มีขนาดใหญ่โตยิ่งกว่าจักรวาลที่แท้จริงแล้ว ตูม ซูผิงทุบหมัดอย่างโหดเหี้ยมหมัดของเขาส่งเสียงคำรามเขย่าความโกลาหลทั้งหมดพลังหมัดอันแข็งแกร่งนี้ทำให้ใบหน้าของบรรพชนมารหยินเชเวียและบรรพชนมารคนอื่นๆเปลี่ยนสีในทันที แม้กระทั่งใบหน้าของเต่าสวรรค์สูงสุดก็ยังเปลี่ยนไปเล็กน้อยในช่วงเวลาเดียวกันนั้นแขนอันแข็งแกร่งของมันได้ยื่นออกไปข้างหน้าและพลังการโจมตีที่มันส่งออกไปไม่เป็นรองอำนาจที่ซูผิงแสดงออกมาแม้แต่น้อย ตูม พลังที่น่าสะพรึงกลัวทั้งสองมาบรรจบกันและทำให้ดินแดนบรรพชนแห่งความโกลาหลเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรงคลื่นกระแทกที่น่าสะพรึงกลัวขยายตัวออกไปหลายร้อยล้านปีแสงและทำลายดินแดนโบราณแห่งนี้จนย่อยยับแม้แต่จักรวาลใหญ่น้อยที่อยู่โดยรอบก็ยังถูกทำลายไปด้วย นี่คือการต่อสู้ของผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่สูงกว่าขอบเขตแห่งความเป็นนิรันดร์ ความไม่รู้ความโง่เขลาเต๋าสวรรค์สูงสุดมองดูซูผิงอย่างดูถูกและกล่าวว่าผู้ที่รวบรวมพลังของสิ่งมีชีวิตได้ทั้งหมดคือผู้โดดเดี่ยวแต่สิ่งที่เจ้ารวบรวมไว้เป็นเพียงกลุ่มคนป่วยและต่อให้มีพวกเจ้ารวมตัวกันมากกว่านี้หลายสิบเท่าชะตากรรมสุดท้ายของพวกเจ้าก็มีเพียงการถูกลบล้างเท่านั้นข้าจะแสดงให้พวกเจ้าเห็นเดี๋ยวนี้ เต๋าสวรรค์สูงสุดชี้ไปที่ร่างของตัวเองและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าจากนี้พวกเจ้าทั้งหมดจะเป็นส่วนหนึ่งของข้าเจตจำนงของพวกเจ้าความปรารถนาสุดท้ายของพวกเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกนิรันดร์ที่สมบูรณ์แบบนี้ หุบปากซูผิงคำรามทั้งชีวิตของเราไม่ว่าจะอ่อนแอหรือเข้มแข็งมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินของแกสิ่งที่แกสร้างขึ้นมีเพียงโลกนิรันดร์ของแกเองนี่ไม่ใช่โลกที่เราร้องขอ เจ้าก็แค่คนเขลาเท่านั้นเต๋าสวรรค์สูงสุดเหยียดหยามมันขี้เกียจจะอธิบายความต้องการของมันให้ซูผิงฟังและเริ่มที่จะฆ่าเขาทันที ซูผิงไม่ใช่คนอ่อนแออีกต่อไปแล้วเขาส่งเสียงคำรามดังก้องและกระแทกหมัดอันใหญ่โตมโหฬารเข้าหาเต๋าสวรรค์สูงสุดหลายร้อยครั้งในทันที ตูมตูมตูม ร่างของเต๋าสวรรค์สูงสุดเปล่งแสงแววไวกวากะเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งและปัดป้องหมัดของซูผิงเกือบทั้งหมดอย่างไรก็ตามยังคงมีการโจมตีบางส่วนที่กระแทกเข้าใส่ร่างกายของมันโดยตรง ยังคงอ่อนหัดเกินไป ร่างกายของเต๋าสวรรค์ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วก่อนที่มือของมันจะชี้ไปข้างหน้า ในชั่วพริบตาแสงสีดำที่เกิดจากบททดสอบสวรรค์ได้พุ่งเข้าหาซูผิงราวกับมังกรร้าย บททดสอบสวรรค์สีดำนี้ประกอบด้วยเต่านับไม่ถ้วนและพลังแห่งความโกลาหลที่อัดแน่นอยู่ภายในก็แข็งแกร่งอย่างยิ่ง มันทรงพลังยิ่งกว่าบททดสอบสวรรค์สีดำหลายสิบล้านเท่าต่อให้เป็นบรรพชนมารที่แข็งแกร่งที่สุดก็อยากที่จะหลีกเลี่ยงความตายได้ แกต่างหากที่ต้องตาย ใบหน้าของซูผิงเปลี่ยนไปเล็กน้อยกระบี่ที่มีความยาวกว่าร้อยล้านกิโลเมตรของเขาก็ฟันเข้าหาเต๋าสวรรค์สูงสุดเช่นกัน ตูม แสงกระบี่ที่คมกล้าเฉือนบททดสอบสวรรค์สีดำราวกับมีดร้อนตัดก้อนในสายฟ้าสีดำเหล่านั้นพังทลายลงและไม่สามารถต้านทานการโจมตีของเขาได้ ในกระบวนการนี้ทั้งซูผิงและเต่าสวรรค์ต่างถ่ายทอดพลังของตัวเองไปที่อาวุธศักดิ์สิทธิ์อย่างบ้าคลั่ง โผล่โผล่ บนเรือรบสามพันลำร่างกายของผู้คนจำนวนมากเริ่มระเบิดและกลายเป็นหมอกเลือดที่กระจัดกระจายไปทั่วจักรวาลอมตะของซูผิง ผู้ที่มีพลังต่ำกว่าขอบเขตเทพอมตะแทบจะเสียชีวิตจนหมดสิ้นภายใต้อำนาจของสัญญาพวกเขาทุกคนกลายเป็นร่างเดียวกันกับซูผิงอย่างสมบูรณ์และความเสียหายที่ซูผิงได้รับจากเต๋าสวรรค์สูงสุดก็ถูกแจกจ่ายไปยังพวกเขาอย่างเท่าเทียมเช่นกัน ซูผิงรู้สึกว่าผู้คนบนเรือรบกำลังได้รับความเสียหายอย่างหนักและใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างรุนแรง ในขณะที่ซูผิงเกิดความลังเลใจเต๋าสวรรค์สูงสุดก็รีบคว้าโอกาสในทันทีบททดสอบสวรรค์สีดำของมันถูกกระตุ้นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับฟาดฟันเข้าหาซูผิงโดยไม่เปิดโอกาสให้เขาหลบเลี่ยงได้ ซูผิงไม่มีทางเลือกอื่นเขากระตุ้นพลังภายในร่างกายและหลบเลี่ยงออกจากสนามรบอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามบททดสอบสวรรค์สีดำนี้ยังคงเป็นเงาไล่ตามตัวเขาไม่หยุดและความเร็วของมันนั้นยากที่ซูผิงจะหลีกหนีได้ บรรพชนซูได้โปรดอย่าเป็นห่วงเราทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้น ในจักรวาลอมตะของซูผิงเป็นเสียงจากศิษย์สถาบันวิถีสวรรค์รวมทั้งผู้บ่มเพาะมากมายจากดินแดนเทพอาเคียยน บรรพชนซูเราเคยตายจากการต่อสู้กับเต๋าสวรรค์มาแล้ว ดังนั้นต่อให้เราตายอีกครั้งเราก็ไม่คิดจะเสียใจ ผู้อาวุโสใหญ่สถาบันวิถีสวรรค์กล่าวเมื่อเห็นว่าซูผิงยังคงลังเลเขาก็เริ่มเผาไหม้วิญญาณของตัวเองเพื่อแสดงความมุ่งมั่นออกมา พวกเรายินดีที่จะตายอีกครั้ง ผู้อาวุโสอาจารย์และศิษย์ของสถาบันวิถีสวรรค์ที่เหลือส่งเสียงคำรามขึ้นพร้อมกัน วินาทีต่อมาแสงสว่างแห่งชีวิตก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและพวกเขาเริ่มเผาไหม้วิญญาณของตัวเองโดยไม่สนใจว่าซูผิงจะต้องการหรือไม่ พวกเขาฟื้นคืนชีพจากแม่น้ำแห่งโชคชะตาและชีวิตของพวกเขาจบลงตั้งแต่แรก ดังนั้นหากการต่อสู้ครั้งนี้ยังคงพ่ายแพ้ความหวังที่พวกเขาจะฟื้นคืนชีพอีกครั้งก็จะจบลงอยู่ดี และตอนนี้พวกเขาก็ไม่สนใจอยู่แล้วว่าตัวเองจะฟื้นคืนชีพกลับมาได้หรือไม่พวกเขาเผาไหม้วิญญาณของตัวเองซึ่งเป็นการตัดทางถอยโดยสมบูรณ์ ในโลกนี้มีกลุ่มคนที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อแบกรับความรับผิดชอบแทนคนอื่นอยู่เสมอและพวกเขาเป็นกลุ่มคนดังกล่าว สถาบันวิถีสวรรค์มีคำว่าสวรรค์เป็นชื่อสถาบันความตั้งใจของข้าคือให้ศิษย์ทุกคนทำหน้าที่ดำรงความชอบธรรมแทนสวรรค์และตอนนี้เมื่อสวรรค์ทำตัวชั่วช้าเสียเองเราก็จะทำลายสวรรค์เพื่อดำรงความชอบธรรมให้อยู่สืบไป เพื่อความชอบธรรม ผู้อาวุโสใหญ่นั้นแท้จริงแล้วเขาคือเทพโบราณคนแรกของสถาบันวิถีสวรรค์เขาเหยียดร่างกายที่โค้งงอของตัวเองให้ตั้งตรงอีกครั้งเส้นผมของเขาขาวโพลนเหมือนหิมะและเสื้อคลุมนักพรตของเขาก็ปลดปล่อยแสงที่สว่างสดใสออกมาในขณะนั้นดวงตาอันคมกริบของเขาได้จ้องมองไปยังเต๋าสวรรค์สูงสุดด้วยความมุ่งมั่น ได้โปรดอย่ากังวลเกี่ยวกับพวกเราเลยบรรพชนซูบรรพชนเทียนกล่าวเสียงดัง ตระกูลเฟิงของเรายอมตายเพื่ออุทิศพลังให้กับท่าน ตระกูลหยวนของเราเต็มใจที่จะเสียสละชีวิตให้บรรพชนสู่ เผ่าพันธุ์รัตติกาลของเราเต็มใจที่จะเสียสละชีวิตร่วมกับทุกคน ตระกูลสายฝนของข้าขอเสียสละชีวิตเพื่อรับใช้บรรพชนสู่ เผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราก็ยินดีที่จะเสียสละชีวิตเพื่อบรรพบุรุษเต๋า แม้กระทั่งผู้หญิงและเด็กที่รอดชีวิตภายใต้การช่วยเหลือของผู้อาวุโสในเผ่าพันธุ์ก็ยังเริ่มเผาผลาญเลือดเนื้อของตัวเองเพื่อเปลี่ยนให้เป็นพลังสำหรับซูผิง เผ่าพันธุ์ระดับสูงเหล่านี้ลูกหลานของพวกเขาล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ธรรมดาผู้คนจำนวนมากมีพลังติดตัวมาตั้งแต่เกิดหลังจากที่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นหลายคนก็มีอำนาจระดับเจ้าดวงดาวแล้วแม้ว่าพรสวรรค์ของพวกเขาจะแตกต่างกันแต่ภายใต้การเผาผลาญทั้งร่างกายและวิญญาณพลังที่ถูกส่งต่อให้กับซูผิงก็เป็นจำนวนมากมายมหาศาลจนแม้แต่ตัวเขาก็ยังยากที่จะจินตนาการถึง ในขณะนี้ผู้คนจากทั่วทั้งดินแดนอาเคียนเผาผลาญร่างกายและวิญญาณของตัวเองอย่างไม่หยุดหย่อนพลังอันมากมายมหาศาลถูกส่งไปยังแขนขาของซูผิงและก่อตัวเป็นกระบี่เล่มใหญ่ขึ้นมาในทันที หืม ใบหน้าของเต๋าสวรรค์สูงสุดเย็นชาลงเล็กน้อยมันสูดลมหายใจอย่างเย็นชาพร้อมกับดึงดูดพลังจากชาวสวรรค์ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณให้มารวมกันที่ฝ่ามือของมันอย่างรวดเร็วเช่นกัน จากนั้นสายฟ้าสีดำก็พุ่งออกไปด้วยความเร็วเหนือจินตนาการและความแข็งแกร่งนี้ยังน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าการเผาไหม้ร่างกายของผู้คนจากดินแดนอาเคียนหลายเท่า ปังปัง ยอดฝีมือของสถาบันวิถีสวรรค์และเผ่าพันธุ์ต่างๆในดินแดนเทพถูกบดขยี้กลายเป็นหมอกเลือดในทันที บรรพชนซูอย่าลืมพวกเราล่ะ ฆ่ามัน ผู้ที่แข็งแกร่งจากทุกเผ่าพันธุ์ที่อยู่บนเรือรบเริ่มเผาผลาญร่างกายและวิญญาณของตัวเองเพื่อส่งต่อพลังให้กับซูผิง เจ้าต้องชนะอย่าลืมว่าเจ้ายังไม่ได้พาเรากลับบ้าน ซีฟและเทพอมตะทั้งสามจากหลุมศพกึ่งเทพเผาผลาญร่างกายและวิญญาณของตัวเองโดยไม่รีรอแม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพียงเทพอมตะและพลังทั้งหมดที่ถูกกลั่นออกมาจะมีเพียงเล็กน้อยแต่มันก็ยังแสดงให้เห็นถึงหัวใจอันมุ่งมั่นของทุกคน สิ่งมีชีวิตคนอื่นๆจากพื้นที่บ่มเพาะมากมายมหาศาลก็เริ่มเผาผลาญวิญญาณของตัวเองเพื่อส่งต่อพลังไปยังซูผิงเช่นกัน แรงสั่นสะเทือนวิ่งไปทั่วแขนขาของซูผิงดุจลำแสงที่มีความร้อนอนันต์พลังที่ซูผิงได้รับนี้เพียงพอที่จะบดขยี้จักรวาลที่แท้จริงได้หลายสิบแห่งอย่างง่ายดาย ดวงตาของซูผิงเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำโดยสมบูรณ์เขาส่งเสียงคำรามและฟาดฟันกระบี่ออกไปอย่างบ้าคลั่งกระบี่ทุกเล่มรวบรวมพลังของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดและทุกครั้งที่เขาทำการปะทะกับเต๋าสวรรค์สูงสุดผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนบนเรือรบจะแหลกสลายกลายเป็นหมอกเลือดะในทันที นี่เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อย่างไม่อาจจินตนาการได้การปะทะกันแต่ละครั้งล้วนทำให้ผู้คนหลายร้อยล้านเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ปัง ในบริเวณที่ผู้คนจากหลุมศพกึ่งเทพยืนอยู่ร่างของเทพอมตะทั้งหมดเริ่มแตกสลายภายใต้การสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพลังชีวิตของพวกเขาถูกเผาไหม้จนหมดสิ้นพลังเทพที่ไหลเวียนอยู่ภายในกระดูกและเส้นเลือดของพวกเขาหมดลงโดยสมบูรณ์เนื้อหนังของพวกเขาถูกเผาไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว เราต้องชนะชิวาเลตะโกนอย่างแผ่วเบา ในฐานะหัวหน้าของเทพอมตะทั้งสี่ร่างกายของเขาทรงพลังมากที่สุดในตอนนี้รอยแตกมากมายปรากฏขึ้นทั่วร่างของเขาและเส้นผมทั้งหมดของเขาก็หลุดร่วงไปแล้ว แม้เราจะไม่สามารถกลับบ้านได้แล้วแต่ข้าหวังว่าท่านจะพาคนที่เหลือของเรากลับบ้านนะนั่นคือสิ่งที่ท่านสัญญาแล้วซิปกรีดร้องก่อนที่จิตวิญญาณของเธอจะสูญสลายไปในความว่างเปล่า ในความทรงจำของฉันช่วงเวลาที่อยู่กับนายคือตอนที่ฉันมีความสุขที่สุดแต่น่าเสียดายที่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เรามีโอกาสต่อสู้ร่วมกัน ในจุดที่เทพอมตะของหลุมศพกึ่งเทพยืนอยู่ร่างของโจแอนนายืนหยัดอย่างโดดเดี่ยวเธอคือเทพธิดาสงครามของดินแดนหลุมศพกึ่งเทพในช่วงเวลาสุดท้ายของการต่อสู้เธอยังคงได้รับการปกป้องจากเทพอมตะทั้งสี่อย่างเข้มแข็ง ในเวลานี้เมื่อมองดูร่างของชิวาเลซิฟและคนอื่นๆเผาไหม้จิตวิญญาณของตัวเองจนสิ้นชีพเปลวไฟแห่งความแค้นก็ลุกไหม้บนร่างกายของโจแอนนาเช่นกัน นายจะเป็นผู้จัดการร้านของฉันตลอดไปโจแอนนากระซิบพร้อมกับจับจ้องไปยังร่างอันใหญ่โตมโหฬารที่กำลังต่อสู้กับเต๋าสวรรค์สูงสุดเงาสะท้อนของซูผิงปรากฏขึ้นในดวงตาของหญิงสาวและเธอรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเขาอย่างยิ่ง ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ หิ่งห้อยแห่งชีวิต ซูผิงที่กำลังดิ้นรนต่อสู้จู่ๆก็รู้สึกได้ถึงบางอย่างในใจดวงตาที่แผดเผาราวกับดวงอาทิตย์กำลังจ้องมองแผ่นหลังของเขาอย่างแน่วแน่เมื่อเขาหันกลับไปมองก็เห็นว่าเทพอมตะทั้งหมดของหลุมศพกึ่งเทพกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว และตอนนี้ซูผิงกำลังจ้องมองดวงตาที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำของเขา ในการประลองอัจฉริยะแห่งจักรวาลซึ่งอาจารย์ของเขาและเทพอมตะคนอื่นสร้างขึ้นเขาเห็นดวงตาคู่นั้นในซากปรักหักพังลึกลับตอนนี้ดวงตาที่งดงามคู่นั้นได้ซ้อนทับกันกับดวงตาที่เขามองเห็นอยู่ข้างหน้าอีกครั้ง นั่นยังคงเป็นดวงตาคู่เดิมที่จ้องมองเขาจากด้านหลังเคาน์เตอร์มานับครั้งไม่ถ้วน รอยยิ้มที่คุ้นเคยความอ่อนโยนความคิดถึงความซาบซึ้งการให้กำลังใจความลังเลรวมถึงความเศร้าโศกจากการจากลาฉายอยู่ภายในดวงตาคู่นั้น ซูผิงมองเห็นร่างกายของเธอลุกไหม้และน้ำตาของเธอก็หลั่งไหลออกมาไม่หยุด แต่เขารู้ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้ทุกคนจะต้องตายโดยไม่มีข้อยกเว้นถึงอย่างนั้นความเศร้าโศกที่เขาได้รับยังยากที่จะขจัดออกไปได้ เขาคำรามและเหวี่ยงกระบี่ออกไปอีกครั้งแสงกระบี่ตัดผ่านยุคสมัยและทำลายใยแมงมุมแห่งความโกลาหลจนย่อยยับ พลังแห่งมิติเวลาพื้นที่ความทรงจำความคิดล้วนถูกดึงให้มารวมกันภายในกระบี่ของเขา นี่คืออาณาจักรเต๋าที่ซูผิงสัมผัสได้ผ่านวิสัยทัศน์ของระบบซึ่งทำให้ทักษะการต่อสู้ของเขาถูกยกระดับขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ดวงตาของเต๋าสวรรค์สูงสุดดูตกใจอย่างเห็นได้ชัดมันไม่เคยคิดมาก่อนว่านอกจากมารดาแห่งความโกลาหลแล้วในโลกนี้จะยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นที่ทรงพลังถึงขนาดนี้ได้ เพราะในสายตาของมันนั้นแม้แต่บรรพชนมารทั้งสิบสองก็เป็นเหมือนเด็กน้อยกลุ่มหนึ่งเท่านั้น สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเป็นเชื้อเพลิงและพวกมันเป็นเพียงแค่หิ่งห้อยในสายตาของข้าเต๋าสวรรค์สูงสุดจ้องมองสูผิงด้วยความเฉยเมยพร้อมกับปลดปล่อยพลังลึกลับบางอย่างให้ครอบคลุมเข้าหาซูผิง พลังชนิดนี้ส่งผลกระทบต่อจิตวิญญาณการต่อสู้ของซูผิงโดยตรงและอำนาจที่น่าสะพรึงกลัวได้แทรกซึมเข้าสู่จิตวิญญาณของทุกคนที่เชื่อมต่อวิญญาณกับซูผิง มันทำให้พวกเขาเกิดความสิ้นหวังจนแทบจะคุกเข่าลงกับพื้น ไสหัวไป ซูผิงคำรามพร้อมกับเหวี่ยงกระบี่ออกไปอย่างโกรธเกรี้ยวพลังกระบี่นั้นสร้างความปั่นป่วนไปทุกทิศทางและบทขยี้อำนาจลึกลับที่เต๋าสวรรค์สูงสุดปลดปล่อยออกมาจนหมดสิ้น เมื่ออำนาจของเต๋าสวรรค์สูงสุดหมดไปผู้คนที่อยู่ข้างหลังของซูผิงก็เริ่มเผาผลาญจิตวิญญาณของตัวเองอีกครั้งและพลังที่ไม่สิ้นสุดก็เติมเต็มเข้าสู่ร่างกายของซูผิงอย่างรวดเร็ว ในนามของตระกูลเยเว่ที่มีสมาชิกหลายสิบล้านคนเราขอสังเวยวิญญาณของตัวเองเพื่อสนับสนุนบรรพชนสู่ให้บทขยี้คู่ต่อสู้ในเผ่าพันธุ์อันเดตมีราชาแห่งความตายบางคนก้าวออกมาข้างหน้า ร่างกายของเขาขยายใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่องจนมีลักษณะเหมือนกระดูกสันหลังของท้องฟ้าในขณะเดียวกันเปลวเพลิงสีขาวก็เผาไหม้ร่างกายของเขาอย่างรุนแรงที่ด้านหลังของเขานั้นมีเผ่าพันธุ์อันเดตนับไม่ถ้วนทุกคนต่างหลั่งน้ำตาด้วยความเศร้าโศกแต่พวกเขาก็ไม่ลังเลที่จะเผาผลาญร่างกายของตัวเองไปพร้อมกัน ถึงแม้เราจะต้องตายแต่หัวใจของเราจะคงอยู่ตลอดไปราชาแห่งความตายอีกคนหนึ่งก้าวออกไปเคียงข้างราชาแห่งความตายคนแรกพร้อมกับเผาผลาญวิญญาณของตัวเองตามเจตจำนงของเผ่าพันธุ์ เมื่อเหล่าราชาแห่งความตายก้าวออกไปทีละคนตระกูลชั้นนำมากมายในดินแดนโกลาแห่งอันเดตก็แสดงความมุ่งมั่นและเผาผลาญร่างกายของตัวเองอย่างรวดเร็ว พวกเขาทั้งหมดเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะที่ทุกคนเชื่อว่าตายไปแล้วแต่พวกเขามีชีวิตอยู่จริงๆและอาศัยอยู่ในดินแดนโกลาหลแห่งอันเดตมาอย่างยาวนานอย่างไรก็ตามเมื่อความตายมาถึงทุกคนกลับไม่ได้แสดงความกลัวออกมา เราจะไม่ถอยกลับ พวกเราเผ่าหมาป่าคำรามเต็มใจที่จะตายเพื่อองค์ราชา พวกเราเผ่ามังกรทองคำม่วงจะไม่ยอมให้ผู้ใดมาดูหมิ่นได้ กลุ่มอันเดตที่มีลักษณะคล้ายกับมังกรและหมาป่าพุ่งทะยานไปข้างหน้าพร้อมกับเผาผลาญร่างกายของตัวเองไปด้วย ในวันธรรมดาแต่ละตระกูลในดินแดนโกลาหลแห่งอันเดตต่างทำสงครามกันอย่างต่อเนื่องมาหลายล้านปี แต่ในขณะนี้เมื่อเผชิญหน้ากับเต๋าสวรรค์สูงสุดพวกเขาได้ลบล้างอคติและความแค้นที่มีต่อกันมาอย่างยาวนานและเผชิญหน้ากับศัตรูด้วยความสามัคคี ภายใต้การล้มตายของสิ่งมีชีวิตหลายร้อยล้านในตอนนี้จุดมุ่งหมายเดียวของพวกเขาคือการฆ่าเต๋าสวรรค์สูงสุดให้ได้และทุกคนที่มีเจตจำนงเดียวกันก็คือสหายร่วมรบ ในการต่อสู้ระหว่างซูผิงและเต๋าสวรรค์สูงสุดเผ่าพันธุ์นับล้านเผาผลาญตัวเองจนพบกับความตายอย่างน่าเศร้าถึงกระนั้นก็ยังมีผู้คนอีกมากมายมหาศาลที่ยินดีจะล่มสลายทั้งเผ่าพันธุ์เพื่ออุทิศพลังของตัวเองให้กับซูผิงตัวอย่างเช่นเผ่าพันธุ์อันเดตที่กำลังมีบทบาทสำคัญในตอนนี้ ด้วยพลังที่หลั่งไหลมาไม่ขาดสายกระบี่ยักษ์ในมือของซูผิงปรากฏเส้นใยแห่งชีวิตมากมายนับไม่ถ้วนถูกดึงดูดมารวมกัน ร่างของผู้คนหลายล้านกำลังลุกไหม้และจะตายในไม่ช้านี้มันเป็นการล่มสลายทั้งเผ่าพันธุ์อย่างสมบูรณ์สงครามครั้งนี้คือการกวาดล้างมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลอย่างไม่ต้องสงสัย พี่พวกเราเชื่อมั่นในตัวของพี่นะพี่จะต้องทำได้อย่างแน่นอน ในเผ่าพันธุ์มนุษย์ซูหลิงเยเว่ยยืนอยู่ด้านหลังของเซินหวงและครอบครัวของซูผิงล้วนได้รับการดูแลเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามในตอนนี้ตัวเธอเซินหวงรวมถึงมนุษย์คนอื่นต่างก็กำลังเผาผลาญร่างกายและจิตวิญญาณของตัวเองเช่นกัน พวกเราเชื่อมั่นในตัวลูก พ่อและแม่ของซูผิงประคองร่างกายของกันและกันพร้อมกับมองซูผิงด้วยความภาคภูมิใจ ที่ด้านข้างของพวกเขายังมีมนุษย์คนอื่นๆที่หลบหนีออกมาเมื่อจักรวาลสหพันธ์ล่มสลายในตอนนี้พวกเขาก็ไม่ลังเลที่จะเผาผลาญวิญญาณของตัวเองเช่นกัน เท่าแก่ซูน่าเสียดายที่ฉันไม่มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนร้านของคุณสักครั้ง เสี่ยวหมิงเขาเป็นลูกศิษย์ของคุณเหรอ มนุษย์คนอื่นๆก็เผาผลาญร่างกายของตัวเองและยืนมองการต่อสู้ของซูผิงด้วยความภาคภูมิใจ นี่เป็นการต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งแม้ว่าทุกคนจะได้รับการปกป้องจากจักรวาลอมตะแต่พวกเขาก็ยังสัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่นั้น ในตอนนี้ตัวแทนของเผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังต่อสู้อยู่กับสวรรค์นี่เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากแค่ไหน อสูรสงครามหลายตัวที่ได้รับการฝึกฝนจากซูผิงโดยตรงต่างก็มองเขาด้วยความเชื่อมั่นดวงตาหลายล้านคู่อัดแน่นไปด้วยกำลังใจอย่างไม่สิ้นสุด ในเวลานี้ความแข็งแกร่งของซูผิงนั้นไม่เคยลดลงแม้แต่น้อยทุกครั้งที่เขาโจมตีออกไปผู้คนมากมายจะถูกเผาผลาญจนร่างกายแหลกสลายโดยไม่อาจหลีกเลี่ยง เรื่องนี้ทำให้ซูผิงเกิดความเศร้าโศกอย่างถึงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่เขาหันกลับไปมองน้องสาวและพ่อแม่ที่กำลังจะตายโดยที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือได้ เพราะทุกคนเต็มใจที่จะเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อให้เขาเอาชนะเต่าสวรรค์ ปัง แสงกระบี่ของซูผิงตัดแขนของเต่าสวรรค์สูงสุดหลุดไปข้างหนึ่ง แต่ในวินาทีต่อมาแขนข้างนั้นก็ควบแน่นกรงเล็บอันใหญ่โตขึ้นในความว่างเปล่ากรงเล็บที่แหลมคมของมันพุ่งเข้าหาร่างของซูผิงด้วยความเร็วที่เหนือกว่าสายฟ้าหลายสิบเท่า ปัง ซูผิงฟาดฟันกระบี่ด้วยความโกรธพร้อมกับตัดกรงเล็บของเต่าสวรรค์สูงสุดด้วยความแข็งแกร่งอันล้นเหลือ ไม่นะแม้ว่าเขาจะรวบรวมพลังของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเข้าด้วยกันมันก็ไม่มีทางที่เขาจะสังหารเต่าสวรรค์สูงสุดได้ บรรพชนมารหยินชเวียและคนอื่นๆมองเห็นขีดจำกัดของซูผิงได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าพลังที่ซูผิงแสดงออกมาในขณะนี้จะเหนือกว่าสภาวะบรรพชนมารโดยสมบูรณ์แต่มันก็ไม่มีทางที่เขาจะทำลายเต๋าสวรรค์สูงสุดได้เพราะไม่ว่าอย่างไรเต๋าสวรรค์สูงสุดก็เป็นศัตรูโดยตรงของมารดาแห่งความโกลาหล ยิ่งไปกว่านั้นตามที่พวกเขามองเห็นดูเหมือนเต๋าสวรรค์สูงสุดจะกำลังรวบรวมพลังของชาวสวรรค์ทั้งหมดเข้าหาตัวเองซึ่งแน่นอนว่าชาวสวรรค์เหล่านั้นมีจำนวนมากกว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่เบื้องหลังของซูผิงหลายเท่า แม้ว่าเขาจะได้รับการสนับสนุนจากสิ่งมีชีวิตทั้งหมดแต่พลังของเขาก็ไม่สามารถสูงไปกว่านี้ได้อีกแล้วเมื่อคนเหล่านั้นตายจนหมดสิ้นมันก็จะเป็นวาระสุดท้ายของเขาเช่นกัน ทุกคนต่างมองเห็นจุดจบของซูผิงได้อย่างง่ายดายหากการต่อสู้แบบนี้ยังคงดำเนินต่อไปกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในจักรวาลอมตะของซูผิงจะถูกเผาผลาญจนกลายเป็นเถ้าถ่านทั้งหมดสุดท้ายแม้แต่ตัวของซูผิงก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงความตายได้ เขามองเห็นปัญหานี้อยู่แล้วนั่นเป็นเหตุผลให้เขาเกิดความเศร้าโศกอยู่ตลอดเวลาซือมั่งกล่าวดวงตาของเขาเคร่งขรึมและดูเหมือนว่านี่จะเป็นครั้งแรกจริงๆที่เขามีโอกาสได้มองดูผู้สืบทอดที่แม่ของพวกเขาคัดเลือกมาด้วยตัวเอง แต่เขายังไม่มีแผนจะถอยเขาต้องรู้สิว่าถ้าถอยกลับตอนนี้เขายังสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ดวงตาของบรรพชนมันหยินเชวียซับซ้อนเขาไม่รู้ว่าทำไมซูผิงจึงยืนกรานอย่างงดือรั้นและได้รับความไว้วางใจจากสิ่งมีชีวิตทั้งหมดถึงขนาดนี้อย่างไรก็ตามทันทีที่สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นลดจำนวนลงจนถึงจุดจุดหนึ่งต่อให้ซูผิงคิดจะหลบหนีออกจากที่นี่ก็คงทำไม่ได้แล้ว เขาไม่ได้คิดจะหนีตั้งแต่แรกดูเหมือนว่าเขาตั้งใจที่จะตายไปพร้อมกับทุกคนแล้วบรรพชนอีกาทองคำกระซิบ เขาไม่เข้าใจความหมายของคำว่าชีวิตนิรันดร์หรือบรรพชนมารหยินเชวียพึมพำกับตัวเอง ชีวิตอาจไม่ใช่สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเขาซือมั่งถอนหายใจ ในขณะนั้นเองแสงสว่างอันเจิดจ้าก็ปรากฏขึ้นจากด้านหลังของบรรพชนอีกาทองคำและกลุ่มอีกาทองคำที่ทรงพลังหลายล้านตัวได้บินออกมาด้วยความมุ่งมั่น ท่านปู่ข้าจะเข้าร่วมในสงคราม ผู้นำของเหล่าอีกาทองคำทั้งหมดคืออีการ่างใหญ่โตที่มีขนสีทองสดใสราวกับหงส์เพลิงแน่นอนว่าเสียงที่ชัดเจนนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากตี้ฉง วันนี้สายเลือดบรรพชนในร่างกายของเธอได้ตื่นขึ้นและตอนนี้เธอได้กลายเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์อีกาทองคำแล้ว ที่ด้านหลังของเธอยังมีผู้อาวุโสใหญ่อีกาทองคำผู้อาวุโสรองรวมทั้งผู้อาวุโสที่อยู่ในสภาวะจักรวาลอมตะปรากฏขึ้นอีกหลายคน ไปเถอะ บรรพชนของอีกาทองคำไม่ได้หยุดทุกคนเขาเข้าใจความคิดของลูกหลานของตัวเองดีและไม่สามารถพูดอะไรได้ ยิ่งกว่านั้น ข้าจะไปกับพวกเจ้าด้วย ร่างของบรรพชนอีกาทองคำทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเขาเปลี่ยนตัวเองจากนกขนาดมหึมาให้กลายเป็นดวงอาทิตย์สีทองสดใสพร้อมกันนั้นเขาได้เผาผลาญพลังชีวิตของตัวเองอย่างบ้าคลั่งก่อนที่จะส่งเสียงไปยังซูผิงว่า ให้ข้าช่วยเจ้าอีกแรง ซูผิงที่อยู่ในการต่อสู้อันดุเดือดไม่ได้อ่อนแอจนไม่รับรู้สภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นโดยรอบเขาหันกลับไปพยักหน้าให้บรรพชนอีกาทองคำด้วยรอยยิ้มทันที